สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
วันเวอร์
react เพลงของวง The Rose นะคะชื่อเพลงว่า
The Rose
Beauty and the Beast
and the Beast ก็คือเป็นวงแบบ band เล่นดนตรี
อ่า
ซึ่งเราอ่ะเคยฟังเพลงเขาอยู่แล้วแต่เพื่อนอาจจะ
อาจจะเคยแต่จำไม่ได้
เพื่อน ถ้าตามที่เพื่อนเคยพูดกับเราแต่ตอนนี้เพื่อนอาจจะจำไม่ได้นะคะก็คือเพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเคยฟังเพลงตอนที่เราจำชื่อนักร้องไม่ได้นะนักร้องเขาปล่อยเพลงเดี่ยวของเขาเองอะแบบปล่อยโซโล่ของเขาอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนบอกว่าเพื่อนเคยฟังอยู่อะไรอย่างงี้แต่เพื่อนไม่เคยฟังที่เป็นแบบรวมวง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในเมื่อ
ใช่
TheRose กลับมาแล้ว แบบว่า member ครบพร้อมแล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
เรามาดูกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า
ไปเลยค่ะ โอ้ โอ้แรงไป
เบาเบาก่อน
แรงไป โอ้ยดีอ่ะ
ชอบดนตรี แต่เพื่อนไม่น่าจะใช่ดนตรี
ดนตรี ไม่ทันละ ไหน
คุมเสียงแบบนี้มันก็น่าจะไอ้นี่แล้วนะ
ฉันชอบเสียง
เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
อืม แหบๆหน่อย โอ้หล่อมาก โอ้ หล่อ
แต่วงนี้เขาก็หล่อหล่อทุกคน
หล่อ อยู่ค่ายอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเขามีปัญหากับค่ายแล้วเขาก็ออกมาอันนี้ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คือมีค่ายใหม่หรือเขาทำแบบปล่อยออกมาเองอยู่แบบอิสระของตัวเองไปแล้ว
อ๋อ อืมอาจจะไม่มีใช่ไหม
อืม
แต่ดนตรีดีอ่ะ
ฉันชอบ
มันคือเสียงเบสปะหรือเสียงกีตาร์
อ่ะห้ามถามฉันก็ไม่รู้
โอ้หล่อมากเลยคนเมื่อกี้หล่อมากเลย หนูว่าผู้ชายเป็นปีศาจอะ เพราะว่าที่หลังผู้ชายเห็นปะที่เป็น
ใช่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 
ก็ Beauty and the Beast อะเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าแบบมันมีแบบความหมายอันอื่นอีกไหมไง
อืม โหวงนี้ทุกคนเสียงเป็นเอกลักษณ์เลยไหมวะ
หล่อเนาะ
เพลงนั้นจะเพลงเศร้าแหละแต่ฉันยิ้มตลอดเลยงง คือแบบมีแสงสว่างมาช่วยอะไรอย่างงี้ปะ
เพลงดีอ่ะ
อื ม
มันจบแล้วเหรอ
ยังอีกนิดนึง อีกนิดนึง เขาเต้นรำกันแน่เลย โอ้
เพื่อนจิกขาแล้วหนึ่ง
โอ้ยคนลุก
ดีอ่ะ
ชอบอ่ะชอบแบบที่เหมือนไอ้ร้องเหมือนเขารักกันเนาะ
อืม
อุ้ย
แบบประสานเสียง
หล่อมากไม่พูดเลย
หล่อวงนี้หล่อทุกคน
ฉันชอบเขา เหมือนปักเมนแล้วอ่ะ
เออ วงนี้ฉันไม่ได้ปักเมนนะคะ ชอบเพลงเขาอย่างเดียว
เราจะมีเมนทุกวงได้ปะวะ
ได้
ได้เนาะ
<laughs>
แล้วก็ต้องมีแหละ แต่ว่าพอแบบเปลี่ยนอัลบั้มอะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน MV ใหม่เมนก็จะเปลี่ยนไป
อืม ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจำหน้าไม่ได้
เฮ้ยแต่โดยรวมเราชอบ
เออชอบชอบชอบเพลงว่ะ
คือมันบอกไม่ถูกเนาะ แต่มันติดหูนะ
ใช่
ดนตรีก็ติด
ฉันชอบเสียงท่อนดนตรีอะเสียงที่เป็นแบบ
เออเออ
เออแล้วก็ชอบท่อนที่เป็นแบบคอรัสตอนก่อนจะจบอะ
เออเออที่เขาร้องประสานกัน
อืมขนลุกเลยแม่
เหมือนร้องพร้อมกันแบบหลายๆคนอะไรอย่างงี้
ใช่
เออแบบดี คือไม่รู้จะบอกอะไรแต่แบบว่าเออมันดี
มันดีผู้ชายก็ดี ฉันงงมาก
แต่คือจริงๆอะเพลงของวง
เออ
TheRose อะมันดีอยู่แล้วคือถ้าเขาร้องเพลงช้าด้วยตัวเสียงตัวนักร้อง
อืมอืมอืม
คนนั้นอะเออ เสียงเขามีเอกลักษณ์ ถ้าเกิดช้าแบบช้าแบบที่แบบช้าเลยอะ
ใช่ ที่แบบเค้นอารมณ์อะไรเงี้ยเหรอ
เฮ้ยบางทีฉันเคยลองฟังอะแล้วฉันแบบเยี่ยน้ำตาจะไหล <laughs> แบบ
จะต้องไปหาฟังละเออ
เออแบบว่ามันไอ้นี่อยู่อะไรเงี้ยน่าจะชื่อเพลง I Love You หรือเปล่าที่มันเป็นเขียนว่า ILY หรือว่าเพลงอะไรสักอย่างอะแต่ว่าจริงๆหลายเพลงอะค่อนข้างเข้าถึงอารมณ์ได้ง่าย สำหรับเรานะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับเราคือแบบเออเข้าถึงอารมณ์เราได้ง่าย
แต่ว่าเพลงเมื่อกี้ มันก็อันนั้นอยู่นะถึงว่า
มันก็พาเราอยู่นะแบบพาให้เราไปเหมือนแบบรู้สึกเศร้าอ่ะเออแต่ว่าสำหรับเรามันยังไม่ได้แบบ
เออ ไม่ได้
ด้วยอาจจะด้วยดนตรีมันไม่ได้แบบ
ไม่ได้เออ
ช้าจนแบบขนาดแบบว่าไอ้นี่กับเรามากอะไรเงี้ยมันยังมีความดูล็อกดูแบบมีจังหวะอยู่นิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่อาจจะไม่เศร้ามากแต่ก็เศร้าอยู่นะ
ใช่
เออแต่เออ
ก็ใครนะที่ยังไม่เคยฟังของเล็กต้องไปฟังเออ
ไปฟังจ้ะ เพลงเขาดีผู้ชายก็ดีนะคะ <laughs> ทำไมคุณเน้นจังกว่าเอาเป็นว่าไปฟังนะคะทุกคนวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย